วันนี้นะคะเมลก็มา roleplay นะคะ อุ้ย
สิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรเหลือเกินน้องเหมือนคนแก่เวลาไอเลยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
แต่ว่าน้องเมลของเรานี่ดูไปดูมาในชุดเสือนี่ก็
อุ้ย
เซ็กซี่มีมีส่วนโค้งส่วนเว้า ไม่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะค่ะพี่ไฟ
เออ อุ้งมังคุดตรงนั้นนี่ก็คล้ายๆกับอุ้งเท้าจิ้งจอกของพี่เหมือนกันนะจ๊ะทดสอบความเข้ากันได้ของเรา
งั้นจับอุ้งมังคุดของหนูเลยค่ะพี่คะ ไอ้กวางไอ้สาคูน้ำกะทิไอ้กะปิค้างคืนไอ้หื่นเป็นสันดานไอ้ขวานพาซ่าไอ้กากสิ่งปฏิกูลไอ้พยูนตากแดดไอ้แร่สองนอไอ้จอหนังตะลุงไอ้ถุงสองใบไอ้ไข่ลูกเดียวไอ้เคี้ยวมือเฟยไอ้ถ้วยสักยาบุตรไอ้แม่ทูแม่กอไอ้สอโอคดไอ้ขุดหัวในกระดองไอ้สมองข้างในถั่ว ไอ้ตัวกินไก่ไอ้ใจปลาซิวไอ้หิวตลอดสุกไอ้สุกมกเป็นจิตสินไอ้
ก็อดซิลล่าแล้วก็อดซิลล่า เนี่ย
ไม่ตัดเลย
ว้าว
กิโดรา ว้า
เราแบบเอกการโรลเพลย์นะคะทุกคน